ไม่ใช่ตลับเมตรแต่ก็วัดได้เว้ย เฮ้ยเฮ้ยโฟกบอยบอยช่วยกูดีเพื่อนบอยใครทำมึงบอย
ขึ้นยังไงวะไอ้ปุ๊กมันขึ้นยังไงวะไอ้ปุ๊กไอ้ปุ๊ก
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันทีหนึ่งร้อยบาทครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเกมเกมสายกาชาของเรามันขาดการเติมเงินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วร้านที่ผมจะแนะนำนั้นคือ ซี จี ซี Thailand นะครับไม่ว่าจะเติมเงินนะครับหรือว่าเติมผ่าน ยู ไอ ดี หรือว่าเติมผ่าน ไอ ดี Password ที่นี่สะดวกปลอดภัยส่งไวบริการดีนะครับไว้ใจได้เลยนะครับผมรับประกันเองลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ ช้อนหน้าแกงเลยละกัน เอ้ยที่นี่มันเอาวะ ช้อนหน้าแกงเฮ้ยเพื่อน
อ้าวมึงหลุดออกจากห้อง
เด้งเชือก โคตรหลายเด้งเชือก
เดี๋ยวกูคีย์ใหม่ก็ได้น่าจะเป็นเพราะมันโอเอเกินไปอ่ะ
โคตรหลาย เด้งเชือก โคตรหลายโดน
รอ
โดนโดนโดน
แล้วก็คีย์ห้อง
จ้ากูแตก
เพราะโอมึงเปิด
เฮ้ย starting แล้วกูยังไม่ได้เรียกตัวเลยเปรตอะไรปรับเสียง
แม่ง เลือก
โอ้ยโอ้ยแหบัวใครเตะปากกูกูก็ใส่ได้หมดแหละเพื่อน
เดี๋ยวเกมเกมแหลก
กูเองกูเองกูเองไอ้ตัวเนี้ยกูเองกูด้วยเองกูด้วยเองไปไปกูด้วยเอง ไอ้บอสมึงใช้อะไรเนี่ยไอ้บอสมันใช้ไม้
เว้ยอะไรล่ะ
เฮ้ยเล่นไปหาเล่นหายไปไหนวะ
เว้ยอะไรล่ะ
จะเล่นแวมพี่มันหยิบของยังไงเฮ้ยพี่ปุ้ยช่วยผมช่วยผมดิพี่เออเออแต่ไอ้ผมชนะว่ะผมชนะ ผมชนะ ผมชนะเว้ย หมัดเบาเว้ยมาดิวะโหเรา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 เฮ้ยแล้วมันหยิบยังไงวะไอ้บอส เฮ้ย
โอ้ย
กูแตกไปเนี่ย
โดนระเบิดโดนระเบิด
อันนี้ปืนกู มึงบ้าปะเนี่ยอันนี้ปืนกู แหม เราเอาไอ้บอสก่อนมึงเออเนี่ยปืนมันใช้ยังไง
เอาไม่ถูกแล้ววะ
บอกพี่ปุ้ยห่วยกูแตกเนี่ย ยังยังมีไหมเนี่ย มีไหมเนี่ยเกือบแล้วเกือบแตก ขึ้นมาได้เกือบกลับมาจากความตาย
อะไรวะ
กลับมาจากความตายเฮ้ย
เอากลับมาจากความตายไอ้สัตว์
กูจะ
มันไม่มีเพลงเหรอวะ
กูจะ เออ
ไม่ให้ ยิงแม่งไอ้สัตว์
ดูเว้ยโอ้ย
อะไรอ่ะ เอามึงอะไร อะไรมึงอะไร
โอ้ยหมุนหมุนเป็นลูกข่างเลย
มึงรักเอาว่ะ
มึงอยากโซโล่อ่ะมานี่
รักไอ้เหี้ย
มึงมานี่เลย เลือกโซโล่ มานี่เลยแตก นี่ไง เฮ้ย มานี่มานี่มานี่ นี่ไปเดิน มึงมานี่มึงมานี่กูนักมวยบ้อมเก่าโอ้ยไอ้แหบมึงหัวเต็มหลังกูเลยเพื่อน กูเก่งหนึ่งหนึ่งหวาดิกูแลกหมาโอ้กูแตกวะ
มาเปิดเพลงก่อน
นี่ อ่านแชท
เอาไอ้เหี้ยมา
เอาอีอะไรเนี่ย โอ้โหกูก็ดูน้ำชากับไอ้กูอ่านแชทอยู่
พี่พี่น้องเอง
เห็นบัตรเห็นบัตร
ยากที่ไหน
มาเรสเฮดบัตเฮดบัต
เออ
สโตนโคเฮ้ยมันมันหนาวมันหนาว
นี่
โอ้ยช็อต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  ช็อตช็อต บอสบอสช่วยด้วยบอสบอสกูแตก
กดค้างไว้กดปุ่มเตะ นี่อะไรอ่ะเปิดอะไรอ่ะ
อ๋อกูรู้แล้ว
กดค้าง
ถ้าเกิดโดนทับมึงตายเว้ย
กดค้างกดปุ่มเตะอุ้ยอะไรอ่ะ มึงมาโดนโปรแกรมมาให้เป็น เอาใหญ่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเกินไป มึงมึงอะไรเฮดเฮดบัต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 เฮดอ้ากูแตกอะไรวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มา
เออ
ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ ยไอไอไอ ทำอะไรครับพี่ชาย
ระเบิดไปยังวะ
พี่ชายทำอะไรครับเนี่ยตึกกระดึงตึกกระดึง
เอาไม่เป็นไรเอาเลย
ว้าวว้าวว้าว
ทำอะไรก็
อยู่ไหนกันน่ะ
ไอ้เหี้ย
มาดิ
เฮ้ย อุ้ยโอ้ยแฮปมึงทำอะไรกับกูเนี่ยนี่นาคสีชมพู
อุ้ยแกงทองว่ะ โอเคทองประเด็นคืออะไรอ่ะ
กูเปิดเลยละกัน
ใส่เลย
จระเข้สีทองเลย
ใส่เลย
ไม่ใช่นักเลงใส่กางเกงนักมวยเว้ยกูมา ไม่ใช่นักเลงใส่กางเกงนักมวยไอ้แหบเบาเพื่อน
โอเคโอเคไว้ชีวิตมึง
เอ้ยโอ้ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
จอเข้ทองเหรอจอเข้ทองเหรอ
เฮ้ยแหบไม่ได้เพื่อนไอ้เป็ดไปไหนน้องมากับพี่ดีกว่า โอ้ย
ไอ้แหบมึงโง่ปะเนี่ย
เฮ้ยบอสไอ้บอสไปช่วยพี่ด้วย
โอ้ยโป๊ก
มึงจะมาช่วยมึงจะมาช่วยบอยเลยวะ
บอสมึงอย่าทำอย่างนั้นบอส
ไอ้โป๊กหยิบน้ำแข็งโป๊กนะ
มันคลั่งไปหมดแล้วบอยนี่มันตกมันเฮ้ยดึงไอ้นี่ออกจากขายหน่อยเฮ้ย
ยอด
บอย
อืม อืม
แอบ
ฮะเอฟ
โอ้โห
ไอ พี เอส เหรอ เอฟ ไอ พีเอส
เหมือนนั่งแกโอ้โหพี่ปุ้ยพี่ปุ้ย
เหรอ
เอานี่คือตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้วเออ ตายแล้ว
ตายแล้วมันนอนทำไมกูไปข้างนอกให้กูแตก เป็ดเจอกันน้องชาย ไม่ใช่ตลับเมตรแต่ก็วัดได้เว้ย พี่ทำอะไรเนี่ยเราพี่น้องกัน
ไอ้แหบมันเล่นกูไอ้โป๊กแหบเล่นกู
พี่น้องกัน เอ้ยเบาเฮ้ยน้องชายน้องชายแป๊บนึงพี่ปรับ setting อยู่น้องชาย
เอาบอย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเป็ดเป็ด
บอยบอย
เดี๋ยวพี่ปรับ setting อยู่น้องแป๊บแป๊บ เฮ้ย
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 มามา
อย่าอย่าทำพี่
โดนเราคืนว่ะ
เออสวยแหบกูจัดการเองเพื่อนกูจัดการ กูจัดการกูจัดการ
เฮ้ย
เป็ดเป็ดเป็ด
สวย
เออ
ไอ้เป็ด
ไอ้ฟุกไม่กล่าวมงกุฎเหรอฟุก
ไอ้จอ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 
กูพยายามอยู่เพื่อน
ไอ้ไอ้ไอ้ฟุกอยาฟุกอยา
พี่เราเป็นพี่น้องกัน
แท็กทีมพี่เอาใครฟุกเอาใครฟุกเอาใคร
โอ้ยกูตาย
นี่นี่นี่ต้องเอาไอ้เป็ดพี่ไอ้เป็ดมัน
มึงเป็นควยอะไรวะเนี่ย
มันหลายทีแล้วพี่ไอ้เป็ดมันหลายทีแล้วเฮ้ยเป็ด
ไอ้หมาย ไอ้บอย
อะไรวะ
เป็ดช่วยพี่ทีน้อง
ไปแอบ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
เฮ้ยอย่าโฟกโฟกขอร้องขอร้องกูเป็นตัวโจ๊กมาหลายตาแล้ว โอ้โห
เอาไม่ลองอันหนึ่งเลย
โอ้ เอาไม่ลง
กูขอแม่งเล่นตรงนี้เลยแล้วกัน
หายเหี้ย
กูไม่มีสักถ้วย
อ่าไฟดูด
ว้า
ไฟดูด
ว มา
อ่าเออเอ้ยเหี้ยไฟดูดกูแตก
มามึงแชมป์เหรอ
ว่าไปแล้วกูมีระเบิดมาฝากพวกมึงว่ะ พวกมึงอยากได้ระเบิด
เฮ้ยโอ้อีกแล้วอะไรวะ กูล่างไฟก็ยังทำอะไรมันไม่ได้กูเป็นนาคเว้ยมึงเข้าใจนะนาคนาคเขาไม่ตายที่ทะเลหรอกเว้ย
บอส
เฮ้ยมิโนรุ
เอาดิ
มิโนรุมิโนรุ
พูดเหรอ
เจอกันบอยเจอกันเพื่อน
เจอกัน
ช่วยด้วย
เจอกันเจอกันบอย
เฮ้ยกูยังอยู่กูยังอยู่ กูยังอยู่
มันอยู่ยังไงวะน่ะ
โอ้ยไอ้โป๊กกู
บอยไปไหนเพื่อน
ไอ้โป๊ก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโฟกบอยบอยช่วยกูทีเพื่อนบอยใครทำมึงบอย
ขึ้นยังไงวะไอ้โป๊กมันขึ้นยังไงวะไอ้โป๊กไอ้โป๊กอย่าให้มันขึ้น
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย กูไม่เคยทำมึงเลยนะเว้ยบอย
มันมีมันมีแรงก่อนแล้วไม่ต้องรีบขึ้นไปก่อน
มึงต่อยกูเมื่อกี้มึงต่อยกู
เดี๋ยวแรงหมด
กูไม่เคยทำมึงเลยนะเพื่อน
ไอ้เป็ดมึงต่อยกูไปไอ้เป็ด
เอาไอ้พวกมีโอกาสแล้วพวก
เฮ้ยสวย
มาดิมาดิโอ้โห
สวย
ตายเลยเฮีย
ไอ้บอสกูกำลังจะหิ้วไปทิ้ง
โอ้ยเฮียพี่ปุ้ยยิงกู
เฮ้ยไอ้แหบไอ้เหี้ยเพื่อนกัน
เฮ้ยโอ้ โอ้จบแล้วพี่บุ้ย นี่ไงเฮดบัตก็ไปหนึ่งที
โอ้โหไอ้บอสไอ้เหี้ย
หมาเนี่ยเสามันอาจจะ
พี่ปุ้ยยังไม่ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ปุ้ยยังไม่ตาย
เฮ้ยมึงขับไปจากกันก่อน
ไอ้แหบไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้มึงเดินไปโดนไม้เฉยเลย
เอาดิเอาดิอย่าไปยอมดิโป๊กอย่าไปยอม
เออ
บอสมึงมีร่างไฟทำมีร่างไฟทำมีร่างไฟทำ เอา มึงบ้าปะเนี่ย กู สายพูดคุยนะ
ไอ้ ปล่อยไว้ปล่อยไว้ปล่อยไว้ไอ้ไอ้มึงอ่ะมึงไอ้เจ๊เข้
ใครมีปัญหาคุยกับผมได้นะครับ ไอ้บอยบอยทำทำคุยอะไรเพื่อนทำคุยอะไรเพื่อนบอยทำคุยอะไรเพื่อนเฮ้ยมันดิ้นเด็กมันดิ้น บอยบอย
เป็นไง
เฮ้ยพี่ปุ้ย
และสายดำ
นี่วันเกิดพี่เหรอพี่ชาย
เย็ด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 
โอ้ยผมขอให้พี่เดีเลยได้ไหมพี่เฮ้ยลุงพี่ปุ้ยคนแรกเลยเร็วลุงพี่ปุ้ยคนแรก
เฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
ลุงพี่ปุ้ยคนแรก
เอ้า
โอ้ย
อ้าว
โอ้ยโดเรมอนกูแดก
มาดิ
มึงมาได้จริงๆว่ะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหแม่งตายท่ายากใช่ไหม
โอ้โหดูดิดูดิ
โอ้น่าสงสาร
โอ้ยไอ้สัตว์
เอ อสวย
ไอ้เป็ดไอ้เป็ด
สวย เป็ดป๊อกเหรอเป็ดป๊อกเหรอ
เฮ้ยบอส โอ้ยเฮ้ย
นี่ไงเป็ดป๊อกเป็ดป๊อก กูจัดการเรียบร้อยเป็ดป๊อก
อะไรวะ
อย่าอย่าอย่า
กูไม่เข้าใจมันบังคับกันยังไง
เฮ้ยจะเลย
<laughs> มึงกับกูมันเป็นพี่น้องกันจนวันตายอยู่แล้ววะเฮ้ยอะไร
อย่าไอ้โป๊กอย่า
ไอ้โฟกช่วยกันไอ้โฟก
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรนี่มันถิ่นของพวกผมถิ่นแมวน้ำเว้ย เฮ้ยมาถิ่นแมวน้ำเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดินเหนือกูอะไรดก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไก่ไก่ด่วนด่วนเลยเพื่อนกูแดก
ฮะดินเหนือดก ฮะดินเหนือ
ไอ้เหี้ยนั้น
เดี๋ยวไอ้น้องรักรอก่อน
เฮ้ย
เอาเลยโถมเลยเพื่อนโถมเลยน้องรัก น้องรักโถม โถมน้องรักโถม
ไอเป็ดเต็งแชมป์โถมัน
นี่นอกแล้วนอก
กูจัดการเองกูจัดการเองเพื่อนกูจัดการเองสิ่งนี้แหละกูรอเวลาแล้ว สิ่งนี้แหละกูรอเวลาแล้ว
Surprise, motherfucker.
ว้า
เอา นี่ได้ดู
มึงจัดการภาษาเหี้ยอะไรวะ
พื้นมันลื่นสัสๆเลยเพื่อน
บอกแล้วรวม
เออเอาหน่อยพี่ชายพี่ชาย
เอาว่ะ เอาว่ะ
ได้น้องชาย
เอาไว้ฟุกโอกาส
คนนี้ต้องเอาคนนี้ต้อง
พี่จัดการเอง
โอกาสที่มึงโอกาสที่มึง
เอา
มาดิ
จะได้ดาวฟุกโอกาสที่มึงจะได้ดาว
โอเคเพื่อนกูแล้ว
พี่ชายเอาหน่อยเพื่อนโอ้โห
เพจบาดไปด
เอาดิฟุกีเอาดิ
ไอ้เหี้ย
เออ ไปเลยทำอะไรอ่ะ
โยน
จัดการเองเพื่อน
โยน
ไอ้
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น โชว์สแลมลงไปเลยละกัน
ใครได้วะ
ว้าว อย่ามายุ่งกับพวกกู
อย่ามายุ่งกับพวกเรา
ออกไปบอย
อย่ามายุ่งกับพวกเรา
อย่ามายุ่งกับพวกกูออกไปโอ้ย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 ไอ้บอยมึงฆ่าน้องกู
ไอ้เป็ดก่อน
โอ้
ไอ้เป็ดมันบ้าแล้วเป็ด
เอ้ย กูต้องกูต้องชนะไอ้พวกนี้มันมีสองมงทุกคนเลย
ไอ้เป็ดเป็นพี่ขอไอ้เป็ดเป็นพี่ขอไอ้โฟนเป็นพี่ขอ
โอ้ยเป็ดมันบ้าคลั่งแล้ว ลุงลงไปฟุกลุงไม่เป็ดก่อน
กูจัดการเองเพื่อนเอื้อ กูไม่ไหวว่ะเพื่อนเจอกันเชี่ย กูเล่นมาสองชั่วโมงกว่าไม่ได้สักมงเลย
น้อง
เฮียผมขอโทษ
อย่าทำกรูอย่าทำกรู
ทุกคน
อย่าทำกรู
เฮียผมขอโทษว่ะคือผมเล่นไม่เก่งว่ะ ผมขอโทษผมขอโทษ
ช็อตไปช็อตไป
คือผมรู้ว่าทุกคนเชียร์ผมแต่ผมแม่งไม่ไหวว่ะ
ช็อตไป
กูไอ้เหี้ย
คือผมพยายามบังคับแม่งสุดๆแล้วอะขอโทษผมขอโทษ
เองนั่นแหละออกไป
เกลียดตัวเองมากเลยผมเกลียดตัวเองมากเลย
ไอ้เหี้ยอย่างนัวเลยแป
พี่ชาย
น้องชายน้องชายอย่าลากผ่านตัวพี่อย่างนั้น
พี่ชาย เอ อพี่ชาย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรอะไร
ไอ้เป็ดโดน
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอย่า
เอ้ยพี่หลับอยู่น้อง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออสวย อย่ามายุ่งกับคู่แฝดเฮ้ยกูช็อตกูช็อตน้องชายน้องชายช่วยด้วย
ลงแล้ว
น้องชาย น้องชายน้องชาย
ไอ้เหี้ยทรมานทรมาน ทรมานว่ะ
โอ้
เออ
ไอ้เหี้ยผมตายเจอ
ไอ้เอ้
เจอกันเจอกัน
ไอ้พวก
กูว่าโดเรมอนเนี่ยต้องเอาหน่อยละ
พี่ปุ้ยแม่งยิงไม่อยู่เลยว่ามึงว่าไงอ่ะ
ไอ้เหี้ย กูว่าเราต้องจัดการปืนก่อนมึงดูที่กูดิสี่อันเนี่ย